จากการเรียน รู้ชีวิตมาทั้งหมดไม่เคยประมวลตัวเอง แต่ด้วย พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะดูอากัปกิริยาหรือการกระทำของพระองค์ทั้งหลายแล้วเอา มาดูตัวเองว่า ตัวเราเล็กๆเนี่ย เราจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้บ้างแต่ว่ายึดแบบไหมยึดความสมถะยึดความเป็นมหาบุรุษ มนุษย์อันประเสริฐของพระองค์เป็นแนวทางแล้วเราก็ทำให้เราทำได้โดยที่ ไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อย เพราะว่าเราเห็นว่าพระองค์ท่านเหนื่อยมากกว่าเราเยอะ เพราะนั้นในการสรุปบทเรียนตัวเองก็คือแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้น นะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยก็เป็นลำดับที่เราก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็พยายามจะใช้ชีวิตช่วงสั้นๆของเราเนี่ยทดแทนบุญคุณหรือว่าเป็นเนื้องานให้พระองค์ท่านสักเล็กสักน้อยก็ยังดี แค่นั้นหวังแค่นั้น พ่อแม่ภาคการเกษตรไม่เคยสนับสนุนให้ลูกทำการเกษตรอยากให้ออกไปเป็นเจ้าคนนายคนแต่เรากลับมองว่า รากฐานของประเทศไทยเนี่ยมันคือการเกษตรเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเปลี่ยนคนรุ่นเก่าไม่ได้เรามาเริ่มที่ตัวเราเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งต่อในเรื่องภาคการเกษตรให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อจะไม่ให้ซ้ำรอยอย่างที่ผ่านๆมา เรามีความรู้สึกว่าเกษตรกรทั่วไปจะถูกถามว่าอาชีพอะไรอาชีพทำนาอาชีพทำไร่เฮ้ย มันถึงได้จนไงเพราะเราไม่ทำเป็นอาชีพ มันมีแค่อาชีพแล้วก็เลยตั้งนิยามคำใหม่ว่าเป็นเกษตรกรมืออาชีพหรือว่าชาวนามืออาชีพ มันวัดยาก นะคำว่าปราชญ์รู้เนี่ยบางคนอาจจะเรียกเปรตก็ได้ถ้าเกิดว่ารู้ไม่จริงเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าชาวนามืออาชีพเพราะเราทำการเกษตรเราทำนาอย่างมืออาชีพแล้วเรายืนบนลำแข้งของตัวเองได้ อันเนี้ยมันยืนยันได้ว่าเราชาวนามืออาชีพ ได้อะไรจากที่ตัวเองทำอยู่บอกว่าเคยคิดไหมไม่เคยคิด สิ่งที่บอกสุขใจไหม ก็ไม่เคยว่าตัวเองสุขใจ เพราะว่ามันไม่มีความคาดหวัง ในสิ่งที่ต้องเกิดต้องเป็นต้องไปแต่เราทำปัจจุบันทุกวันให้ดีที่สุด ร่วมกับกลุ่ม ร่วมกับองค์กรที่มีศีลเสมอกันเพราะนั้นผมไม่เคยคาดหวังอะไร เพราะชีวิตเกษตรกรไม่มีเกษียณ นี่คือนิยามของคำว่าเกษตรกร